สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Niansk นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตจุดฟาร์มนะครับของ Arknights นะ เพราะว่า Chapter 7 เนี่ยมันมานะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับของการที่เราจะฟาร์มที่ใหม่นะ อันนี้เป็นตารางที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ก็สามารถเสริมได้ด้านล่างนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ สีแดงคือเป็นสีที่ไม่น่าฟาร์มนะครับ ไม่คุ้มนะ สีเหลืองก็จะเป็นแบบเกือบที่จะคุ้มแล้วนะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยคือฟาร์มแล้วดีนะ ต่อไปก็จะเป็นตาราง tier ของห้อง base นะครับ หรือห้องฐานนะ อันนี้ก็จะเป็นตารางที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ อาจจะมีที่ข้อมูลที่ผิดพลาดด้วย ก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยดูเลยนะ ที่ผมเขียนไว้ WM3 นะครับ นางเนี่ยจะเก่งเฉพาะตอนที่อัพ skill sniper นะครับ เป็น M3 นะ นางจะเก่งมากนะครับ แล้วตัวอื่นนะครับ ก็ที่ผมไม่ได้ทำไว้อย่างเช่น พวกตัวใน ที่พักนะครับ หรือไม่ก็ตัวในทำงานในเวิร์กช็อปนะ ซึ่งผมไปดูแล้วเนี่ย มันไม่สามารถแยก tier rate ออกมาได้นะครับ ทุกตัวเนี่ยมัน มีความเก่งของมันนะ แล้วในหอพักอ่ะ ผมอาจจะแยกได้ก็จริงนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็ในเวิร์กช็อปเนี่ย คือแต่ละตัวเนี่ยคือเก่งไม่เหมือนกันเลยนะ ซึ่งทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดออกมาได้นะครับ ก็โปรดเข้าใจด้วยนะ อันนี้เป็นตู้ Joy Operation 2 นะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่มีออกแค่หน้าตู้นะ ก็จะมีซาเลียนะครับ มีเบส มีมอตติมา มีลุงเฮลนะ ซึ่งจะไม่มีการหลุด rate นะครับ จะได้ 4 ตัวนี้ในหน้าตู้นะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ดีนะ ก็จะมีตัวเก่งๆนะครับ อย่างเบสเนาะ แล้วก็ตัวที่แบบเป็น tank heal ที่ดีก็เป็นซาเลียนะครับ ซึ่ง skill 2นางเก่งมาก แล้วก็ตัวอื่นๆก็เก่งเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บเพชรรอไว้ก่อนนะครับ เผื่อตู้นี้เนี่ยอาจจะมายัดหลังตู้ W เลยก็ได้นะ แต่ถ้าใครมีตัว 4 ตัวหน้าตู้แล้วก็ หรือไม่สนใจนะครับ ก็ไปสุ่มตู้อื่นก็ได้แล้วแต่นะ <laughs> เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยเบสกับซาเลียก็ยังไม่มีเนาะ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เว็บนะครับที่ผมเอาไว้ค้นหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะ เป็นเว็บที่เกี่ยวกับ ห้อง base นะครับ แต่ไอ เว็บที่ผมหาจาก อัตราการ drop จาก item อะไรพวกนั้นอ่ะ ผมเอาจากหลายๆสำนักมารวมกันนะ ก็ได้แค่นั้นแหละฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ไปละ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย <laughs>